อัดหมด
ปกติเราเล่นเลเวลเลทอาจจะประมาณ สิบถึงยี่สิบ ซึ่งสูงมากแล้ว ตอนนั้นอะจำได้ว่ารูดไป
หมด
ห้าสิบ แล้วเราก็รูดเงินหมดหลอด เราสมควรที่จะเสียมันตลาดถูกเสมอ
อืม
และเราเนี่ยผิดเสมอ พอร์ต long เนี่ยลบไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลักดอลลาร์ก็คือ หก หลัก มันเกิดจากการที่ร่างกายเราอ่ะมันไม่ไหว แต่สิ่งที่มันไหวอ่ะใจเรามันไหว
อืม
เราบอกว่าเฮ้ยสบายสบายแค่เนี้ย
ยังทำได้
เออมันมีคนที่ลำบากกว่านี้ คนที่เขาแบบสู้มากกว่าเรา
เออ
มันยังทำได้เลย เราก็ทำได้ดิ แต่ร่างกายมันไม่ได้ไปกับจิตใจเรา สิ่งที่สำคัญกับการลงทุนเนี่ย เราเข้ามาในตลาดมาเทรดมาหาเงินไม่ได้มาเดาถูก ฉะนั้นถ้าเรามาหาเงินเนี่ยจุดมุ่งหมายของเรา เราเอาเงินมาเพื่อให้ชีวิตของเรามัน
ดีขึ้น
มันดีขึ้น ถ้าสุขภาพเรามันไม่ดีแล้วเราจะมีเงินไปทำไม
Enter to start. The wait is over. Press to start your journey.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Enter to Start นะคะ วันนี้อยู่กับเจ แล้วก็พิธีกรอีกคนหนึ่ง แต่วันนี้จะเป็นแขก พี่น็อตหรือพี่กัปตันของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานคำถามแรกเลยแล้วกัน
ง่วงมาก ห่างหาย
เริ่มเลย นอนหรือยัง
นอนแล้ว ตอนนี้นอนแล้วครับ ตอนนี้กลับมานอนแล้ว
โอเค เราได้เล่าก่อนเดี๋ยวต้องย้อนความก่อนว่า พี่น็อตเนี่ยเคยมาอัดกับเราเนาะคลิปหนึ่งมาสัมภาษณ์กัน ก็
น่าจะคลิปแรกๆ
คลิปแรกๆซึ่งคลิปนั้นเราก็
คลิปแรกคลิปสอง
win rate เราก็จะคุยกันถึงเรื่อง win rate ในการเทรดของเราด้วย
จริงๆ ตอนนั้นก็พูดถึงเรื่องทั่วไปแหละ แล้วก็มี mention ขึ้นมาเรื่องการเทรดของเรา
อ่า
สไตล์การเทรด
อ่าค่ะ
ซึ่งเราอ่ะเป็นเทรดข่าว ซึ่งเทรดข่าวของเราอ่ะจะเป็นแบบมันเป็นการเทรดที่ win rate ค่อนข้างสูง เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าข่าวไม่มาเราก็ไม่เทรดอ่ะเออมันก็เลย
อืม
win rate สูงแค่นั้นแหละ
โอเค อ่ะ และตอนนี้ผลจากการที่เราไม่นอน
อืม
มันทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
จริงๆต้องเกริ่นก่อนว่า
อ่า
อ่าช่วงประมาณเดือนเดือนห้าเนาะพฤษภา
ค่ะ
เดือนห้าเนี่ยเป็นเดือนที่เสียเงินเยอะมาก
อือฮึ
จากการเทรดครับ เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการจัดการเวลา
ค่ะ อืม
อ่าในช่วงโควิดนะครับสองปีที่ผ่านมาเนี้ยเรามีเวลาเหลือเฟือเลยจากงานงานที่เรารักเนาะงานประจำเรา
อืมงานประจำเนาะ
งานประจำเราเนี่ยมันใช้เวลาน้อย
โอเค
อ่าทำให้เรามีเวลาในการมาโฟกัสกับการเทรดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็ทำมันมาได้โดยตลอด แต่ว่าพอมาปีเนี้ยเหมือนโควิดมันเริ่มจบแล้ว งานประจำมันก็กลับมาเต็มที่
อืม
เมื่อก่อนเราเราทำงานแค่เดือนละแบบห้าวันสิบวันอะไรเงี้ย
อ่า ณปัจจุบัน
ตอนนี้มันเริ่มกลับมามากกว่าเดิมละ
เท่าไหร่ประมาณเดือนละ
อ่าประมาณสิบสอง สิบสามวันละ
แต่เราเทรดเหมือนเดิมไหม เท่าเดิม
ตอนเดือนห้าพยายามเทรดให้เหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราทำงานห้าวัน
อ๋อ คือเราทำงานเยอะขึ้น แต่เราก็พยายามเทรดให้เหมือนห้าวัน
ใช่ เราพยายามเทรดให้เหมือนกับตอนที่เราอยู่โควิด ตอนที่เรามีเวลาทั้งวัน
อ่า อ่า แล้วผล
ผลลัพธ์ก็คือไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าเราพูดไปแล้วนะว่าเราเสียเยอะมาก
อ่า อ่า ค่ะ
เออ ซึ่งเหตุผลหลักๆของเรื่องราวที่มันเกิด เพราะว่าเราพยายามทำให้เหมือนเดิม การทำให้เหมือนเดิมทั้งที่มีเวลาน้อยลงเนี่ยสิ่งที่มามาชดเชยก็คือเวลานอนเนาะแต่ผมผมเกริ่นไว้ก่อนนะ
อืม
เวลาผมไปทำงานประจำเนี่ยผมนอนปกติ
ค่ะ
แต่หลังจากเลิกงานมาปุ๊บเนี่ยผมซัดยาวเลยบางทีแบบสิบห้าชั่วโมงสิบแปดชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงเนี่ย
อา เวลาที่เราต้องพักผ่อนหลังจากที่เราเสร็จงานเนี่ย เราไม่ทำแล้ว
ใช่เราไม่นอน
เรามาเทรดแทน
อ่าแต่ว่าพอก่อนที่เราจะไปทำงานเนี่ยอ่าเราก็พักผ่อนให้มันเต็มที่เพราะว่ามันก็เป็นความปลอดภัยใช่มันก็เป็นเรื่องความปลอดภัยเราก็มีความรับผิดชอบอยู่
อาเพราะมันต้องมีเทรดมีอ่า ค่ะ อา
เออแต่ว่าพอวันที่ว่างแบบว่างสามวันติดอย่างเงี้ยแทนที่เราจะนอนให้เป็นปกติเราก็ทดแทนเวลานอนด้วยเวลาที่เราหายไปก็คือ
ค่ะ อืม
เอามาเทรดจากที่เราเคยนอนวันละหกถึงแปดชั่วโมงเนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่สอง
สองเองเหรอ
สามชั่วโมงใช่
เหมือนงีบอะ ไม่เหมือนนอนอะ
เป็นสองเป็นสามชั่วโมงต้องบอกก่อนว่า performance ที่เทรดมาได้ครับผมมีการเทรดหลายแบบเนาะ
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งที่เทรดแล้วเสียตังค์เนี่ยไม่ใช่ news trade ด้วย
อืม
จริงๆสไตล์การเทรดเรามันมันมีหลายแบบเนาะซึ่งอย่างหนึ่งก็คือการเทรดจากอารมณ์ตลาด
อืม แยกพอร์ตไหม
แยกแยก
แยก ก็คือไอ้
แยก
New Trade เนี่ยไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน ที่ ที่เราเสียเงินเนี่ย
ใช่
ต้องบอกก่อนไม่ได้เสียจากพอร์ต New Trade ถูกเปล่า?
ใช่ไม่ได้เสียจากพอร์ตหลักเป็นพอร์ตรอง
อา อืม
ที่พอร์ตรองเนี้ยมันทำ performance ดีมากดีมากๆในในในสามสี่เดือนแรกที่เรามีเวลานะ
ค่ะ ค่ะ
เออซึ่งการเทรดอารมณ์ตลาดเนี่ยมันคือการที่เราไปตามคนนู้นคนนี้เนาะ
อืม
แล้วเราเอาอารมณ์ของเขาอะความรู้สึกของเขาเราเหมือนเราไปทำความรู้จักเขาว่าเขาเป็นคนยังไงแล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาพอตลงตารางเนาะเขียนลงตารางเก็บข้อมูลเขาอารมณ์ยังไง
อืม ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ คน
อืม
เราก็เอามาทำเป็น indicator ตัวหนึ่งที่ว่าเราจะไปทางไหน
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งมันได้ผลดีมาตลอดจนกระทั่งวันที่เราไม่มีเวลาแต่เราพยายามจะทำเหมือนเดิม
เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะในการจะ
ใช้เวลาเยอะ
วิเคราะห์ออกมาใช่ไหมคะ?
ใช่ครับก็คิดดูว่าต้องตามสมมุติว่าเอาสักยี่สิบคนก็พอ
อืม
ยี่สิบคนเนี้ยมันก็จะมีโพสต์เนาะมีโพสต์มีความคิดมีแนวคิดมีจุดนู้นจุดนี้
อืม เราต้องอ่านทุกอัน
เราอ่านหมดแล้วเราก็เอามาดูว่าคนเนี้ยเขาคิดว่าขึ้นหรือเขาคิดว่าลงหรือเขาคิดว่าอ่ะไปทางขวาถ้าปกติ
อืม อืม
เออซึ่งมันเยอะมากมากๆแหละใช้เวลาเป็นงานที่อาจจะไม่ long term เท่าไหร่แต่ว่าเราทำแล้วเรา enjoy ไงเราสนุกเราแบบเหมือนเราเราได้เสือกตลอดเวลา
อืม อา ใช่ เราได้อ่านเรื่องราวของคนอื่นตลอดเวลาแล้วเราก็มาคิดต่อ
เออเราเป็นเหมือนคนขี้เสือก
อะไรอย่างงี้อีกเนาะ
ใช่เราเป็นคนขี้เสือกตลอดเวลาแล้วเราก็แบบอืมไปเสือกชีวิตเขาตลอดเวลาแล้วเราก็จะรู้มุมมองแนวคิดแล้วก็เทรดแบบนี้มาตลอดจนถึงเดือนห้าเนาะเรานอนน้อย
เออ อืม อา ที่เรานอนวันละ สอง ชั่วโมง
ใช่ครับ
กี่วันอะ กี่วันติด มี มีแบบคิดไว้ไหมว่า เราเคยนอนวันละ สอง ชั่วโมงเนี่ย กี่วันติดกัน?
มันจะมีช่วงที่แบบว่าเว้นระหว่างบินเนาะ
อา
เคยเว้นประมาณห้าหกวันน่ะแล้วไอ้ห้าหกวันนั้นอะนอนวันละสองชั่วโมงทุกวัน
หมดเลยเพื่อทำไอ้อันเนี้ยนะ
ใช่
เพื่อวิเคราะห์
ใช่เพื่อวิเคราะห์เพื่อดูเพื่ออะไรเพื่อเทรด
ค่ะ
ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์แรกมันไม่เป็นไรเลยมันก็ทำได้ปกติแต่พอมาอาทิตย์ที่สามมันเริ่มกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยไอ้ที่เราเราเคยคิดวิเคราะห์เราอะไรได้เนี่ยเฮ้ยมันกลายเป็นภาพมัวมัวเป็นฟุ้งๆไปหมดเลย
อ๋อ อืม อันนี้คือเหตุการณ์ทั้งหมดคือเกิดภายในเดือน ห้า
มันถั่วๆประมาณนั้นอ่ะสี่ห้าหกประมาณนั้นอ่าแต่ว่าช่วงที่ที่
เริ่ม ๆ ใช่ไหม?
ที่มาเกิดผลลัพธ์ result จริงๆคือเดือนห้า
อืมโอเค
อ่า
ที่มันเห็นผลชัดๆเลยจากการที่เราพักผ่อนใช้คำว่าพักผ่อนไม่เพียงพอสะสม
ใช่ พักผ่อนไม่เพียงพอสะสม ซึ่งผมว่าหลายๆคนที่เป็น trader หรือว่าถ้าเป็น day trade ซึ่งจริงๆไอ้ไอ้วิธีเทรดของผมอันเนี้ยมันมันไม่ใช่การดูกราฟเนาะแต่มันก็เหมือน
อืม
day trade เหมือนกัน เพราะเราต้องติดตามตลอดเวลาเออแบบทุกวินาที
ค่ะ
แล้วไอ้ตลาดคริปโตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีวันพัก
ใช่แล้วคำว่าอะไรนะยี่สิบสี่ชั่วโมงในโลกจริงกับยี่สิบสี่ชั่วโมงในโลกคริปโตมันไม่เท่ากันนะ
ใช่ครับ
<chuckles>
สมมุติว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในโลกจริง ในคริปโตมันอาจจะเป็น
อืม
สอง วัน
เนาะ
สมมติ หนึ่ง อาทิตย์ในคริปโตมันเท่ากับ หนึ่ง เดือนในโลกจริง
<chuckles> ทุกอย่างมันเกิด
หนึ่งเดือนในคริปโตเท่ากับ หนึ่ง quarter
ใช่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากในในโลกคริปโต เราต้องแบบทุกวินาทีอ่ะ
ใช่ใช่เราก็เลยให้เวลากับมันแบบเต็มที่
อืม
สุดท้ายพอไอ้ผลลัพธ์ที่มันเคยได้ได้ได้มาเนี่ย เราก็ยังพยายามพล็อตตารางอยู่นะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าที่เราเคยมาลงข้อมูลเนี่ยมันลงน้อยแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาเราไม่พอ
อืม
พอข้อมูลมันไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ
การวิเคราะห์เรามันแย่ด้วย
อ่า เรานอนไม่พอ
จากที่เราเคยเคยรู้ว่า เอ้ย คนเนี้ยเขาเขามองขึ้นอยู่นะ คนเนี้ยเขามองลงอยู่นะ ตอนนี้เราเริ่มแบบมัน
ลังเลเหรอ
มันน่าจะขึ้นหรือมันจะลงวะ
อ๋อ เราเราตัดสินใจไม่ไม่เฉียบขาดแล้ว
ใช่ไม่เฉียบขาดไม่รู้ตัวนะ
อืม อืม
ไม่รู้ตัวอาทิตย์แรกๆไม่รู้เลย จนกระทั่งผลลัพธ์มันมา มันถึงจะรู้ว่าเอ้ย
อืม
อันเนี้ยมันมันผิด
อืม เพราะว่าช่วงนั้นอะเวลาที่เราเข้าออฟฟิศมาหรือว่าทุกคนก็พูดเจก็พูดบ่อยว่านอนหรือยังพี่น็อตนอนได้นอนบ้างหรือยังนอนบ้าง
อืมมัน อืม คือหน้ามันจะแย่กว่านี้นะ
ใช่
หน้าแย่กว่านี้เยอะ
ทุกคนก็จะทักเลยเจก็ทักคำแรกเลยว่าพี่น็อตไปนอนบ้างนะอย่างเงี้ย
<laughs>
ทุกครั้งเราก็จะพูดเสียงเดียวกันว่าอยากให้พี่น็อตไปนอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออพักเทรดบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ณจุดนั้นอะเราเราฟังไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าเออเราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรนี่
อืม เราเราฟังนะแบบ เออ ก็รู้แหละว่าคนนอนแต่ว่าก็ยังไม่เห็นเป็นไรนี่
เออ ก็ไหวอยู่
ยังไหวอยู่
โอเค
มันเกิดจากการที่ร่างกายเราอ่ะมันมันไม่ไหว แต่สิ่งที่มันไหวอ่ะใจเรามันไหว
อืม
เราบอกว่าเฮ้ยสบายสบายแค่เนี้ย
ยังทำได้
เออ มันมีคนที่ลำบากกว่านี้ คนที่เขาแบบสู้มากกว่าเรา
เออ
มันยังทำได้เลย เราก็ทำได้ดิ เราก็ไม่รู้ไปเทียบกับใครอะนะ
จริงเหรอเราก็ดึงไปเวนั้นเลยเหรอ
เออ เราก็ดึงไปเวนะแบบเราทำได้ เราทำได้ตลอดเราไม่เคยมีอะไรที่เราทำไม่ได้
โอเค เออเราก็อย่างนั้นเลย
เราทำได้ทุกอย่าง
โอเค
เออ แต่ร่างกายอ่ะมันไม่ได้ไปกับจิตใจเรา
อืม
อืม ซึ่งพอการไม่นอนสะสมเนี่ย มันมันมีหลายอย่างมาก
อืม
หนึ่งคือการตัดสินใจแย่มากเนาะสองคืออะไรที่เราเคยสามารถคิดวิเคราะห์ได้เนี่ยมันไม่ดี
ค่ะ มันช้าลง
ต้องต้องบอกว่าการคิดวิเคราะห์กับการตัดสินใจไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
การตัดสินใจคือ action
อ่ะค่ะ
การคิดวิเคราะห์คือการเอาข้อมูลมามามารวมกันเนาะ แล้วก็เรื่องอื่นๆในชีวิตเนี่ยมันจะแย่ไปหมด
อืม
แบบของผมก็จะมีเรื่องความสัมพันธ์ก็จะแย่ลง
แย่ลงกระทบด้วยใช่ไหม
กระทบด้วย เพราะว่ามันเกิดจากอารมณ์
อืม อืม
อืมเมื่อนอนไม่พอเนี่ย อารมณ์จะแกว่งมาก
เนาะบางทีมันจะเกิดผลแบบขี้หงุดหงิดมีเข้ามาไหมมีเออ
ใช่ มันเป็น เราเราเกิดมาเนี่ย อันเนี้ยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่เครียดเลยชีวิตไม่เครียด
อืม แต่ช่วงนั้นเป็นไหม
เป็นก็ก็แบบโอ้อันนี้แหละเรียกว่าความเครียด
อืม เราได้เจอแล้ว
ชีวิตชีวิตนี้แบบเออไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยแบบรู้สึกว่ามีโลกที่มันแย่เท่าไหร่เออเราเราอยู่ในโลกที่แบบค่อนข้างแบบ
อืม
optimistic มาตลอดมองโลกในแง่ดีมาตลอดแล้วเราก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมาตลอดเออแต่พอมาจะเอ้ยอันนี้มันเครียดอันนี้มันแบบโลกมันหดหู่จังเลยอันนี้มันแย่จังเลย
อืม ได้สัมผัสมาหมดเลยในช่วงนั้น
จริงๆมันก็เคยมีช่วงแบบอย่างนี้มาบ้างแต่ครั้งเนี้ยเรียกว่าหนักที่สุดเออหนักที่สุดซึ่งพออารมณ์เรามันมันแกว่งด้วยความสัมพันธ์มันก็ไม่ดีเนาะพอความสัมพันธ์ไม่ดีคราวนี้มันก็จะวนลูปเลย
อ่าแต่ครั้งนี้ โอเค อืม เออมันเป็นโดมิโนนะมันก็กระทบหมด
เออ ใช่ไหมพอความสัมพันธ์ไม่ดียิ่งนอนไม่ได้ยิ่งเครียดยิ่งเครียดยิ่งนอนไม่ได้ยิ่งเครียดยิ่งนอนไม่ได้ทำไงอ้าวย้อนกลับไปอันแรกเลย
เทรด เออ
วิเคราะห์ไม่ดีเหมือนเดิมเอ่อตัดสินใจไม่ดีเหมือนเดิม
อืม
ความสัมพันธ์แย่กว่าเดิมอ่ะกลับมา
วนลูปลูป
action แย่กว่าเดิมนอนไม่ได้น้อยกว่าเดิม
แล้วไอ้ช่วงที่นอนไม่ได้นะทำอะไรเทรดไหมก็เอาเวลาไม่นอนไปเทรดหรือว่าอะไร
ก็นั่งอ่านข่าวเหมือนเดิมใช่เราก็นั่งอ่านข่าวเหมือนเดิม
ก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็วนลูปนรกของเราไปเรื่อย
ใช่ซึ่ง loop เนี้ยผมว่ามันมันแทบจะออกมาไม่ได้เลยนะถ้าไม่มีคนดึงออกมาถ้าไม่รู้ตัว
ๆอ่า เท้าความหน่อยนิดนึงว่าพอบอกได้ไหมว่าพอร์ตลบไปกี่เปอร์เซ็นต์อีพอร์ตรองอันเนี้ย
พอร์ตรองเนี่ยลบไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอร์ตรองเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเอาเงินพอร์ตหลักแบ่งมาส่วนหนึ่งมาปั้นเนาะ
อ่า
ซึ่งมันปั้นเนี่ยมันโตมามากเลยโตมาหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพออันเนี้ยมันลบไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเรียกว่าอ่าถ้าถ้าพูดพูดกันจริงๆก็คือบางทีอ่ะเราเทียบกับหลายๆคนเนาะที่เขาเข้าเนื้อหรือว่าเขาลบแบบ
อ่า หมดทุน
หมดทุน
อ่าของเรายังไม่หมด
อ่ามันมันมันเราอาจจะดีกว่าแต่ว่าด้วยจำนวนเงินเนาะเราก็แบบสะเทือนใจ
พูดหลักเลยอะหลัก
ถ้าหลักดอลลาร์ก็คือ
หก
หกหลัก
หกหลักดอลลาร์อืมก็ก็ลบก็คือหายเลย
หกหลักเออหกหลัก ใช่ก็หายหายไปทั้ง
อยากรู้อยากรู้จุดที่ที่เราออกมาได้ที่เราแบบเชี่ยไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะเข้าทุนเราต้องเราต้องหยุดแล้วเราต้องไปสงบสติอารมณ์เราอะไรทำให้เราออกมาได้
ไม่มี ไม่มีอะไรเราออกมาได้เงินเราหมดเราออกมาเอง
อ๋อ อ้าวแล้วทำไมเราถึงไม่เอาให้มันเข้าทุนอ่ะ
เอาถ้าถ้าแบบเอาแบบพูดความจริงก็คือมีแอบไปจิกเงินจากพอร์ตหลักมานิดนึงด้วย
อ่า หรอ
ใช่
อ้าวแต่ว่า
แต่ว่า
เงินทุน
เนี่ย จริงๆอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เราให้เราออกมาก็ได้การที่เราไปจิกเงินจากพอร์ตหลักมาเรารู้แบบเฮ้ย
อืม มันแปลกๆแล้วอะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
มัน มันไม่ถูกต้องเออมันไม่ถูกต้องเพราะว่าพอร์ตหลักเราที่เป็น
อืม
news trade มันก็มันก็อยู่ของมันอย่างนั้น
อืม
การที่เราไปจิกมันมาเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันคือการ money management ที่แย่แล้วนะซึ่งตอนที่ทำอ่ะไม่รู้ตัวมารู้ตัวหลังจากแบบวันหนึ่งที่จิกมาแล้วนิดนึงอ่ะจิกมาประมาณแบบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเออเพราะว่ามาเติมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราเคยสอนคนอื่นด้วยนะเราเคยแบบไปไปบอกคนนู้นคนนี้ด้วยนะว่าเออ
อืม อืม เราอย่าทำ
การเทรดเนี่ยมันควรจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้การ
อืม
money management มันต้องอย่างนี้ซึ่งเราก็ทำได้ดีมาโดยตลอดจนกระทั่งถึงตอนเนี้ยที่เราทำเองเออซึ่งในอดีตตอนที่เราเป็น newbie เราแบบมือใหม่อะไรเงี้ยเราก็ทำเป็นปกติเราก็
อืม
มั่วๆปกติเนาะเออสมัยนี้ก็ยังมั่วๆอยู่แต่ก็มั่วน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นตัวดึงสติออกมานิดนึงว่าเอ้ยถ้าเราไปดึงมาเรื่อยๆแล้วเราเสียเรื่อยๆจนหมดมันคงผิดทางที่เราเคยบอกคนอื่นไว้เราละอายตัวเอง
อืม อืม
เราละอายตัวเองที่เราเคยสอนคนอื่น
ก็เลยก็เลยได้สติขึ้นมานิดนึง
ใช่
แล้วจุดหยุดทำเลยคือแบบคัดแล้วไม่เอาแล้วจะพักแล้วจะกลับไปนอน
จุดหยุดทำคืออ่าน่าจะเป็นช่วงที่โทรไปคุยกับแฟน
อ๋อ
ว่าแบบเออเธอถ้าเราหมดตัว อันนี้เราเราก็เป็นเหมือนถามลองเชิงเขานะ
อ่าถ้าหมดตัว
ถามลองเชิงเพราะเราก็รู้ว่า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 มันไม่มีอะไรหรอกก็แบบว่า
อ่าเราอยากรู้
เออถ้าถ้าเราจะหมดตัวเออจะจะว่าอะไรเราไหม
<chuckles>
เออ
ซึ่งตอบว่า
ก็บอกว่าอืมอันนี้ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> อันนี้ไม่ไหวแล้วใช่ไหมเออเขาบอกว่า
อ๋อ เอ็นดู
เออก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าให้แนะนำอ่ะก็ให้หยุดก่อนแล้วเป็น
อืม
แล้วพักผ่อนพร้อมค่อยกลับมาใหม่
อืม
เออซึ่งประโยคนี้จริงๆอ่ะแฟนเราไม่ได้เป็นพูดคนแรกเพื่อนเราเจก็พูด
เออ
ทุกคน
<chuckles>
ก็พูด
จริง
ว่าให้เราไปพักแล้วพร้อมร่างกายเต็มที่ค่อยกลับมาใหม่
ใช่
อืมเราก็เลยพอแฟนพูดเนี่ยเราก็โอเคเราเชื่อแล้วสิบคนที่พูดมาเนี่ยเราเราอาจจะเชื่อช้าไปหน่อย
ก็คือเชื่อแฟน เชื่อแฟนคนเดียว
ก็เชื่อทุกคนแต่ว่าร่างกายมันใจมันไหวอะ
รำคาญอ่ะ สุดท้ายก็เชื่อแฟนเราแฟนพูด แล้วก็เชื่อ
เออแล้วเราเราก็เลยโอเคเราหยุดเราหยุดแล้วเราก็หยุดไว้ตรงนั้น
อืม <chuckles> อืม
ให้มันเสียแค่นั้น
อืม
เออแล้วก็เดี๋ยวรอร่างกายจิตใจกลับมาใหม่
อ๋อ นั่นก็คือจุด จุดคัดของเราแหละ
ใช่ครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันมันมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับเราด้วยนะ
อืม
เราเคยตกตะกอนเรื่องนี้ไปตั้งแต่หลายปีแล้ว
เคยเห็นที่โพสต์ใน Twitter
ใช่ใช่โพสต์ใน
เนาะ
Twitter น่าจะโพสต์ไปปีที่แล้ว
ว่าร่างกายจิตใจสำคัญมาก เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ นู่นนี่นั่นอืม
อืมอืมมันมันมีสามอย่างเนาะที่ที่สำหรับผมนะ
อืม อืม
สำคัญที่สุดสำหรับการลงทุนหรือการเทรดหรือ
อืม
whatever
อืม
จริงๆสำคัญกับทุกเรื่องในชีวิตหนึ่งคือสุขภาพ
อือฮึ
สุขภาพก็แบ่งเป็นสุขภาพกาย
สุขภาพ
สุขภาพใจ
อืม ค่ะ
เออสุขภาพกายถ้าคุณออกกำลังกายเพียงพอคุณไม่แบบกินเยอะไปไม่กินน้อยไปคุณร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยเป็นโรคโอเคสุขภาพใจถ้าคุณอ่ะนอนพักผ่อนเพียงพอคุณตัดสินใจได้ดีคุณแบบสมองเฟรชมีสมาธิอ่ะอันนี้โอเคอันดับหนึ่งเลยซึ่งสำคัญมากกว่า
อืม
money management
อือฮึ
อ่ะ money management risk management การบริหารความเสี่ยงพอร์ตอะไรพวกนี้มันเป็นอันดับสองสำหรับเรา
ค่ะ
ซึ่งสุดท้ายไอ้ money management เนี่ยก็ยังสำคัญกว่าสิ่งที่เรียกว่า system
อืม
system ก็คือระบบ
ค่ะ
อ่ะระบบเนี่ยบางคนเวลาเข้ามาเริ่มเทรดผมเชื่อว่าเราจะไปศึกษากันเนี่ยเราจะไปศึกษาระบบก่อนบางคนไปดูกราฟบางคนตีกราฟบางคนศึกษา วี ไอ
อืม
การลงทุนยังไงให้ปันผลอันนี้คือระบบ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญเนี่ยสิ่งเนี้ยต่ำสุดเลย
อืม
ต่ำกว่าสุขภาพแล้วก็ money management
ค่ะ
ซึ่งพอเราย้อนกลับไปอ่านโพสต์ตัวเองเนาะ
เรา แหกกฎทุกข้อ
เราสะเทือนใจ <laughs> เราแบบเราเคยเราเคยตกตะกอนมาไปแล้วเราตกตะกอนมันจนแบบเราเราพอจะเล่าให้คนอื่นฟังได้แล้วเราก็มาทำผิดเอง
อืม
เออในส่วนของสุขภาพซึ่งมันก็เป็นผลเหมือนที่เราเขียนจริงๆเมื่อสุขภาพร่างกายเราไม่พร้อมจิตใจเราไม่พร้อมมันก็ทำให้ money management เรามันเสียสุดท้ายระบบเรามันดีนะถ้าตอนนี้กลับไปตอนนี้กลับไปทำต่อ
อืม
ก็ยังก็ยัง work อยู่ซึ่งตอนนี้ก็พยายามกลับมาทำต่อแบบ
ค่ะ
แบบเล็กลง
อืม
เออมันก็ยัง work อยู่งั้นสุดท้ายสิ่งที่พลาดไปทั้งหมดมันคือตัวเราเองที่เราไม่สามารถ maintain สุขภาพไปได้
ก็คือข้อหนึ่ง
ใช่ก็คือข้อหนึ่งเออซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอ่ะผมก็คิดว่าหลายๆคนที่เทรดหรือว่าติดตามโลกไม่ว่าจะเป็นการลงทุนคริปโตข่าวสารเนี่ยอาจจะไม่ได้เฉพาะคริปโตผมว่าคนเทรดหลายๆคนมันมีสิ่งที่คล้ายกันอยู่
ค่ะ
อืมคือจิตใจของเราบางทีมันมันสู้มันไหว
แต่กายเราไม่ไหวแล้ว
แต่ร่างกายเราอ่ะมันไม่ไหว
มันต้องพักแหละ
มันจะมีสัญญาณบอก
ใช่
เออมันจะมีสัญญาณบอกซึ่งเราอ่ะละเลยสัญญาณไปไม่ว่าจะเป็นการแบบความแบบพร่ามัวอะไรเงี้ยในสมองเราหรือการที่เรารู้สึกว่าเออเราคิดได้ไม่ฉับไวกระฉับกระเฉงหรือความเครียดที่มันเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวหรืออาการนอนไม่หลับตอนนั้นเป็นนอนไม่หลับด้วยพวกนี้เป็นสัญญาณหมด
อืม อืม แต่เราก็มองข้ามหมดเลยเนาะ
เรามองข้ามหมด
แล้วมันมีจุดที่เราเคยชนะมาตลอดแล้วเราแพ้มีความรู้สึกที่อยากเอาคืนปะ
มีในช่วงที่เราเมาหมัด <laughs> ช่วงนี้แหละ
แล้วก็เออ
เรียกว่าช่วงเมาหมัดนะ
ก็อยากเอาคืน
เราเราทำสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้ามที่เราเคยสอนเพื่อนเราเราเคยแบบบอกกับตัวเองเราเคยทำผิดไปแล้วก็คือ revenge trade
อืม
เราเทรดแก้แค้นอะเทรดเพื่อแก้แค้น
อืม
จำได้เลยว่าปกติอะครับเทรดอันเนี้ยถ้าให้เล่าเนาะเราเทรดตอนบิตคอยประมาณ สามหมื่น มั้งแล้วมันร่วงมา สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมแล้วมันก็ช่วงนั้นอะผม short สามหมื่น
อืม
อืมเราเราเรา
กำไรท่วม
เราเราเชื่อว่าตลาดมันจะลงแน่นอนจาก
อืม
สามหมื่นแต่พอมันเด้งขึ้นมา
ค่ะ
สามหมื่นหนึ่งร้อย สามหมื่นสองร้อย เนี่ย
อืม
เราติดลบนะเราเห็นลดติดลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เพราะเราเล่น
อืม
leverage
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเป็นร่างกายเราที่มันเคยปกติ
อืม
เราก็จะบอกว่าเออเรามีจุดที่เราจะ cut stop loss อะแน่นอนชัดเจนแต่พอเป็นช่วงนั้นอะ
เราคัดก่อนเลยเหรอ
มันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันอาจจะขึ้นไปอีกว่ะมันอาจจะขึ้นไปชน stop loss แน่เลยแล้ว
แล้วเราก็กดคัดก่อนเลยเหรอ
แล้วเราจะปล่อยให้มันชน stop loss ทำไมเราก็กดก่อนสิอะไรเงี้ยจะเสียน้อยซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่ผิดแล้วเราก็เคยบอกคนอื่นว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผิด
อืม
แต่ช่วงที่มันเป็นอ่ะมันไม่รู้ตัว
เราไม่รู้ตัว คือร่างกายเรามันทำให้ system ของเรามันพังด้วยแหละใช่ไหม
ใช่
ข้อหนึ่งมันไปทำให้ข้อสามที่เป็น system พัง อะไรที่เราวางไว้มันก็ทำไม่ได้ตามที่เราวาง
ใช่
เพราะว่าเราก็ไปยกเลิก system ทั้งหมดที่เรามี
ใช่เพราะเรา override มันหมดเลยเรา override override system ทุกอย่างที่เรามี
อืม อืมอืม อืม
แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยเป็นแพ้ต่อเนื่องกันประมาณ สี่ห้า ครั้งจนสุดท้ายแล้วไม้สุดท้ายเลยนะก่อนที่จะแบบเลิกก็คือเราแค้น
อืม
เราจะเอาคืนในรอบเดียวปกติเราเราเราเล่น
อัดหมดเลยเหรอ
leverage เนี่ยอาจจะประมาณ
อืม
สิบถึงยี่สิบ ซึ่งเยอะนะซึ่งสูงมากแล้วตอนนั้นอะจำได้ว่ารูดไป
ค่ะ หมด
ห้าสิบ
เออ
รูดไปคูณห้าสิบซึ่งคูณห้าสิบอะตั้งแต่เราเปลี่ยนวิธีเทรดมาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นอะเราไม่เคยเล่นห้าสิบมาก่อน
ค่ะ อ่า
อีกเลยเรารูดห้าสิบหมดหลอดแล้วเราก็รูดเงินหมดหลอดแล้วกด
อืม
เออ
ผลลัพธ์เป็นไงแตก
ผลลัพธ์คือถูกทางนะ
ถูกทางแต่เรากดคัดเองอีกแล้วเหรอ
ถูกทาง ถูกต้องรู้
<laughs>
สิ่งที่เราทำก็คือมันถูกทางคือเราลองประมาณ สองหมื่นหกพัน มั้ง
อืม
แล้วมันเด้งขึ้นมา สองหมื่นเจ็ดพัน ช่วงนั้นนะ สองหมื่นหกพัน หรือเด้งขึ้นมา สองหมื่นเจ็ดพัน จำไม่ได้ละเราอ่ะ
อืม
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย อ่ะ
มันใจมันหวิวแล้ว
เราปิดละ
เออ
เออทั้งที่เรา
ถ้าเป็นเราในปกติเราจะไม่ทำ
ใช่แต่ว่าเราก็สมควรได้รับมันเราสมควรที่จะเสียมัน
อืม อืม
อืมเราเราเรียกว่าเราสมควรละ
บทเรียนเนาะ
เป็นบทเรียนเออที่เราไปทำอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าต่อให้มันถูกทางนะต่อให้เราได้มามันอาจจะแย่กว่านี้เพราะว่ามัน สร้างนิสัยแย่ๆให้กับเราเออว่าแบบเอ้ยคุณแม่งฟุกถูกมาได้มาจากสิ่งที่ไม่มีระบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ คือ ถ้ามันถูกทางเจ๊ว่ามันก็อาจจะมีไม้ต่อไป
อืม
ที่เราจะต้องทำท่าเดิมเพื่อแก้แค้นมันอีก
ใช่
จนกว่าเราจะชนะจนเราถึงจุดที่เราพอใจว่าเออตลาดมันก็ไม่ได้เก่งไปกว่าเรานี่หว่าใช่ไหม
ใช่ทางที่จางตามจริงแล้วครับถ้าเคยคุยกับพี่โอ๊บเนาะเขาจะเรียกว่า
อืม
Mister Market
อืม
Mister Market เนี่ยคือตลาด
อืม
ตลาดถูกเสมอ
อืม
และเราเนี่ยผิดเสมอ
ค่ะ
อืมเราไม่มีวันเก่งกว่าตลาด
อืม
อย่าไปสู้มันเราแค่ดูมันแล้วเมื่อดูมันเสร็จปุ๊บเราแค่หาว่าเราจะไปเข้ายังไงให้ไปกับตลาดได้
เราต้องเอออตามตลาด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ได้รับมาซึ่งเป็นบทเรียนมูลค่าสูงพอสมควรแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเทียบกับหลายๆคนที่โดน
อ่าแต่ว่ามันก็เป็นจำนวนปริมาณเยอะมันไม่ได้อยู่ที่มันอยู่ที่เราอะว่าเรารู้สึกว่ามันเยอะหรือมันน้อยอะใช่ไหม
อืม อืมเราเราพอร์ตเล็กเราก็รู้สึกมันเยอะแล้ว
เออมันก็เยอะแหละ <laughs> เงินที่มันเสียไปเท่าไหร่มันก็เยอะแหละแต่ว่ามันก็
<laughs> อ่าใช่ใช่
แลกมาด้วยแบบบทเรียนเนาะ
ใช่ครับหวังว่าทุกคนเนี่ยอยากได้ฟังวันนี้
<laughs> จะได้ข้อคิด
อืม
จริงๆแล้วในสายตาเจก็คือช่วงก่อนๆก็คือพี่น็อตเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างอืมหลายๆคนในออฟฟิศหรือว่าที่รู้จักกันก็จะพูดว่าเออช่วงนี้พี่น็อตเทรดเปอร์เซ็นต์ win rate โอเคนะดีนะอะไรอย่างเงี้ยดู
อืม
happy ดูอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีช่วงนึงที่แบบมัน down ลงมาทุกคนก็งงว่าแบบพี่น็อตทำอะไรทำทำไมทั้งที่เทรดแบบปกติก็โอเคอยู่แล้ว
อืม ใช่
ใช่ซึ่งทุกคนก็พูดเป็นเสียงว่าเอออารมณ์ของตลาดและอารมณ์ที่มันเราเราเคยชนะมาตลอดแล้วเราแพ้อะ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกอยากแก้แค้นด้วยแหละใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นแบบโดมิโนไหมล้มมาเรื่อยๆ
อืมอืม มันเป็นโดมิโนใช่มันเป็นโดมิโนแล้ว
เนาะ อืม
ไม่รู้ตัวหรอกอืมถ้าให้แนะนำการแก้ไขในอนาคตนะเราคิดว่ามันควรจะบอกเพื่อนสักคนหนึ่งอะเออ
อืม ว่าทำอันนี้อยู่นะ
ว่ากำลังทำอะไรอยู่
เนาะ
เออว่ากำลังทำอะไรอยู่
อืม
เพราะของเราก็คือมาบอกหลังจากที่แบบมันไปประมาณสี่ห้ารอบแล้วแล้วมันก็บอกว่าหยุดอืมแต่เราตอนนั้นเราก็ไม่เชื่อนะ
มันจบไปแล้วเออ เรารอเชื่อแฟน <laughs> เว้ยสำคัญอ่ะพี่น็อต
<laughs> เรารอเชื่อแฟน ถ้าข้อคิดสำหรับเรื่องนี้มันมันจะฟังดูมันก็เบสิกแหละมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรแค่อยากจะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่สำคัญกับการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะลงทุนระยะยาวระยะสั้นนะครับผมว่าสุขภาพเนาะเพราะถ้าสุขภาพเราไม่ดีเรามีเงินไปอ่ะเราเราเราเข้ามาเทรดเรามาลงทุนในตลาดเนี่ยผมว่าทุกคนน่ะมีจุดมุ่งหมายคือเงิน
อืม อืม อ่าใช่
อ่าเรามาหาเงินเนาะเราไม่ได้มาเดาถูก
อืม
ผมเคยพิมพ์ประโยคนี้ว่าเราเข้ามาในตลาดมาเทรดมาหาเงินไม่ได้มาเดาถูกฉะนั้นถ้าเรามาหาเงินเนี่ยจุดมุ่งหมายของเราเราเอาเงินมาเพื่อให้ชีวิตของเรามัน
ดีขึ้น
มันดีขึ้นถ้าสุขภาพเรามันไม่ดีแล้วเราจะมีเงินไปทำไมมีเงินไปเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า
จริง
เราก็ไม่ใช่เนาะฉะนั้น
อืม
เราควรอาจจะกลับมามองตัวเองว่าเราทำสิ่งนี้ไปทำไม
อ่าใช่
อืมประมาณนั้น
เพราะว่าอันนี้ก็เสริมนิดนึงจากที่คนในส่วนมากที่เทรดคริปโตเขาก็จะอยู่ในโลก Twitter กันเนาะ
อื
ซึ่งหลายๆคนที่เจติดตามแล้วอะไรเงี้ยก็จะพักผ่อนน้อยกัน คนโลกคริปโตนอนน้อยกันส่วนมาก
อืม
อืม ซึ่งอันนี้ก็เห็นผลต่อตัวเองแล้ว
เห็นผลต่อตัวเองแล้ว แล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครมาเห็นผลแบบนี้อีกเออ
เนาะ ก็อยากเตือน
ได้
อยากฝากไว้แล้วกันเพราะเพราะว่าเราเจอกับตัวแล้วเนาะ
อยากฝากไว้
ว่ามันแบบไม่
อืม
work
ไม่ work ผมว่าใครเจอก็ไม่ work ก็อาจจะมีถ้าโชคดีฟลุกรอดไปได้ครั้งนี้
อืม
ผมว่าสุดท้ายถ้าผมเป็นตัวผมเองผมก็อาจจะโดนครั้งหน้าอยู่ดี อืม
แล้วอย่างที่พี่น็อตเล่าพอมันเสียมันกระทบความสัมพันธ์รอบข้างด้วย ทั้งครอบครัวทั้งแฟนทั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
อืม
ก็อยากให้ระวังกันไว้เนาะ
ใช่ครับ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่น็อตมากที่มาเล่าประสบการณ์เสียเงิน
หลายล้าน
หลายล้าน ถ้าตีเป็นดอลก็หลักแสน หลัก
อ่า หลักแสนดอล
หลักแสนดอลอืม อาจจะไม่เยอะสำหรับคนอื่น แต่ก็เยอะสำหรับเรา
ใช่ครับก็มีเห็นบางคนเสียไป
ใช่
สามสิบ ล้านอะไรเงี้ยก็
อ่า
ก็พี่เขาก็โดนในอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่า เราก็แค่มาอยากมาแชร์ประสบการณ์ของเรา แล้วก็
อืม
สิ่งที่เราเสียไปเนี่ย เราได้บทเรียนอะไรมา มาแชร์กัน มาตกผลึกว่าเราเสียเพราะอะไร
อืม อ่าใช่
โอเคค่ะ
ไงวันนี้ก็
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมาก
เออ
หลายเดือนเนาะ
สองเดือน
อยู่ดีๆ พี่เราก็กลายเป็น introvert
โอ้ ตอนแรกคือมี มีพี่ พี่คนหนึ่งทัก
อืม
ว่าแบบเป็น introvert หรือยัง
<chuckles>
อันนี้รู้เลยว่าแสดงว่าเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์หรือเปล่าเพราะว่าเรารู้เลยว่าถ้าทักแบบนี้ได้
อ๋อ แต่ว่า
แสดงว่าเขาต้องรู้
อ่า ใช่
เพราะเราอ่ะเป็นคนไม่ค่อย intro เท่าไหร่ ไม่ค่อย introvert เท่าไหร่
อ่า
เราเป็นคนค่อนข้าง extrovert
แล้วอยู่ดีๆเราก็กลายเป็น introvert เพราะว่าเรา
แล้วเราไม่รู้ตัวอีก
อ่าใช่
เออ
เพราะฉะนั้นเวลาชวนพี่ไปไหน เออ ทุกคนก็ตอบว่า อ๋อ ช่วงนี้เราเป็น introvert
<laughs> เหรอประโยคนี้เหรอ
ใช่
ไม่รู้
ใช่ จะถามแวมพี่น็อตอ่ะ อืม มึงมันไม่มาหรอก ช่วงนี้มันเป็น introvert อันนี้จะเป็นคำแซวในออฟฟิศนะ อย่างน้องที่เข้ามาใหม่ใช่ไหม
เออ
เออ พี่คนนั้นอีกคนนึงครับ ผมเคยเจอครั้งเดียวเขาไปไหนแล้วครับ เจ๊ถามอ๋อ เขาไม่มาแล้วค่ะ เขาเป็น introvert ไปแล้ว <laughs> โอเค โอเคก็ตามนั้น
ได้ครับ
ถ้าเราจากจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง ถ้าเราเคยเป็น extrovert มาก่อน แล้วอยู่ดีเรากลายเป็น introvert แปลว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแหละ
ใช่ใช่ไม่อยากเจอผู้คน
เนาะ อ่า
มีความเครียดนอนไม่หลับเนี่ย
อ่า ต้องต้องต้องสังเกตตัวเองแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
รู้ตัวว่า อ่ะ ใช่ พฤติกรรมเปลี่ยน
อืม
ให้รู้เลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับสมองคุณแน่นอน
เนาะ
เออหา
โอเค
หาต้นเหตุให้เจอ
<laughs> โอเคค่ะ ก็ฝากรายการ Enter to Start ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง YouTube และ Twitter เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Enter to start. The wait is over. Press to start your journey.